เรื่องที่เราจะหาทำวันนี้ หัวปลีอีกอันนึง เพิ่งออกเหมือนกัน อ่า พระเอก ของเราหัวปลีนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Tina หาทำนะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม จริงๆแล้วพวกเราต้องไปทำงานภูเก็ตกัน เจ็ด วัน แต่ดันมาติดโควิด ควอรันทีนรอบสามนะคะ ก็เลย ต้องอยู่บ้านอยู่ออฟฟิศ ก็เลยมาหาอะไรทำกันค่ะ ไป เดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้จะทำอะไร วันนี้เราทำอะไรที่เกี่ยวกับ กล้วยกล้วยดีไหมคะ เรื่องกล้วยกล้วย โดย Tina หาทำค่ะ ไป เดินมา เป็นทางข้างบ้าน แล้วก็เป็นช่อง ที่ลงไป คลอง ตรงนี้เป็นที่ที่เป็นท่าเรือที่เราจะลงไปพายเรือกันเล่นกันนะคะ ตรงนี้จริงๆมันก็เหมือนอุโมงค์ต้นไม้ได้หน่อยๆ อ่า เดี๋ยวเดินไปเลยนะคะ เรื่องที่เราจะหาทำวันนี้ เรื่องกล้วยกล้วยค่ะ อ่า ตรงนี้คือมุมของบ้าน อ่า เห็นไหมคะ กล้วย เรานี่ค่ะ อีกอันหนึ่ง หัวปลีอีกอันหนึ่ง เพิ่งออกเหมือนกัน อ่า โอเค วันนี้รู้แล้วนะ วัตถุดิบของเราคือ หัวปลี เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เราจะทำอะไรกับหัวปลี มาค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราบอกแล้วว่าวันนี้ พระเอกของเราคือ นี่ค่ะ หัวปลี ภาษาอังกฤษเรียกว่า Banana Flower หรือ เราเรียกว่า Banana Blossom ก็ได้นะคะ เราก็มาคิดกันว่า เอ๊ะ ในเมื่อเรามีวัตถุดิบ เราจะมาทำอะไรดี วันนี้ก็เลยจะมาลองทำ ส้มตำหัวปลีกันค่ะ มาเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ จริงๆหัวปลีเนี่ย มันมียาง มันก็จะทำให้ ดำ ฉะนั้น วิธีทำก็คือ ทิปเคล็ดลับของคนโบราณบอกว่า ให้รีบหั่น อันนี้นี่มียางเต็มเลย แล้ว น้ำสะอาดนะคะที่เตรียมไว้ ส่วนผสมนะคะ ส้มตำหัวปลี นี่ค่ะ กระเทียม Garlic garlic พริกขี้หนู Chilli น้ำตาลปี๊บ Plum sugar plum sugar อันนี้ก็คือมะนาวนะคะ Lemon มะเขือเทศ มะเขือเทศออกเสียงได้สองอย่าง Tomato อังกฤษจะเรียกว่า Tomato นะคะ อันนี้น้ำปลานะคะ Fish sauce fish sauce อันนี้ฝรั่งไม่มีของดีบ้านเรา ปลาร้านะคะ ปลาร้าปลาร้าสุกแล้ว เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Thai anchovy Thai anchovy นะคะอ่ะอันดับแรก กระเทียมนะคะ อันดับต่อไป พริกค่ะอ่านี่นะคะ เห็นไหมใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไป บีบมะนาวค่ะ เมโทรนะคะใส่ลงไปไปใส่น้ำปลานะคะหนึ่งช้อนขาดไม่ได้ ปลาร้าคนอีกหน่อยนึงจนเสร็จแล้วค่ะ แต่ขอบอกชิมหอมมากกลิ่นหอมมาก พระเอกของเราหัวปลีนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำหัวปลี by Tina หาทำหอมมากมากลองทำดูนะคะ ถ้าบ้านใครมีต้นกล้วย เวลาตัดปลีแล้ว ถ้าไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ลองเอามาทำเมนูง่ายๆ ส้มตำหัวปลีนะคะ แล้วมาบอกเล่าสู่กันฟังว่าอร่อยมากน้อยแค่ไหน ฝากติดตามนะคะ Tina หาทำขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย